สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาทำภารกิจ ช่วยลุงกับป้าที่น้ำมันรถหมดกลางทางนะครับผมพอดีลุงกับป้าเดินทางไกลมานะครับ จะไปที่สระบุรีน้ำมันหมดกลางทางพอดีเลยนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านผมนะครับ ลูกผมไปเจอนะครับ ก็เลยจะไปซื้อน้ำมันมาเติมให้นะครับ นี่นะครับ ก็ได้ถังไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราแว้นไปซื้อน้ำมันที่ปั๊มกันก่อนนะครับ ปั๊มแล้วนะครับ ก็ เติมน้ำมันใส่ถังสิบลิตรนะครับ เอาไปก่อนสิบลิตรนะครับผมเดี๋ยว รถแบกไปไม่ไหวนะครับ นี่นะครับ ก็ได้น้ำมันมาแล้วครับสิบลิตร เดี๋ยวไปหาลุงกับป้ากันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเติมน้ำมันแบบฉุกเฉินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็หลายๆท่านอาจจะเจอ ปัญหาแบบนี้นะครับ ในยามฉุกเฉินจะได้เอาไปใช้ได้นะครับ เวลาเราจะเติมน้ำมันใส่รถนะครับ ที่น้ำมันรถหมดกลางทางนะครับ เราต้องหาขวดน้ำมา หนึ่งขวดนะครับ นี่นะครับลุงกับป้านะครับ ท่านก็มีขวดน้ำอยู่นะครับ แต่ขวดมันน้อยไปเราต้องใช้ขวด ใหญ่หน่อยนะครับผมเพื่อที่เราจะ ตัดเอา ปากถังน้ำมันเข้าได้นะครับ เราจะไม่ตัดตูดนะครับ เราจะตัดประมาณปลายปลายตูดนะครับ จะเหลือช่วงตูดขวดไว้นะครับ เวลาเราเติมน้ำมันลงไปนะครับ น้ำมันจะได้ไม่หกออกมาเยอะมากนะครับ
เนี่ยไปเนี่ยสองกิโลไปกลับถึงเนี่ยเลยสี่แยกไปหน่อยเดียว
นี่เลยครับก็จะตัดประมาณนี้นะครับ
เชลเขาไม่เติมครับ
แม่สกัดร้านที่เติมตาขวดไม่ได้
ไม่เติมครับ
เลย ทำไมอย่างนั้นนะ
ต้องไปพวก
หลังจากนั้นนะครับ เราก็ จะเอาน้ำมันไปเติมได้แล้วนะครับ ผมตัดขวดแบบนี้นะครับ
เล็กไปไหม
เพื่อที่จะให้ น้ำมันในถังของเราสามารถเทได้แบบง่ายๆ แล้วก็ ไม่หกนะครับ ก็อาจจะหกนิดหน่อยนะครับตัวถังตัวนี้ชอบไหล ไปที่ก้นนะครับ น้ำมันเวลาเติม นี่นะครับ ก็เติมไปแค่สิบลิตรก่อนนะครับ ถ้าเอามายี่สิบลิตรจะเติมยากครับ เพราะถังมันมีน้ำหนัก มากเกินไปนะครับ ก็เอาแค่สิบลิตรพอนะครับ พอแค่ไปปั๊มอื่นได้ นี่นะครับ ที่เราไม่ตัดตูดขวดออกนะครับ เราเติมแบบนี้เห็นไหมครับ น้ำมันจะ ไม่หกนะครับ แล้วก็เติมได้แบบง่ายๆนะครับผม ก็มีไหลออกบ้างนิดหน่อยนะครับ ไหลออกตามปากฝาถังนะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการตัดขวดนะครับ เพื่อที่จะเติมน้ำมันฉุกเฉินนะครับ เราสามารถ
เดี๋ยวผมจะถ่ายไปลง YouTube ผมทำช่อง YouTube อยู่
เติมได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครมีปัญหาน้ำมันหมดกลางทางนะครับ ต้องการเติมน้ำมันนะครับ ก็เอาวิธีนี้ไปทำตามกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่รู้วิธีการเติมน้ำมันแบบฉุกเฉินนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ เติม สิบ ลิตร ก็เดี๋ยวจะให้ลุงไปทำการสตาร์ทเครื่องดูทดลองดูนะครับ ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ
ถ่ายซ้าย อะ ต้องเร่งไปเรื่อยๆก่อนครับ ได้แล้วล่ะ เจ๊ดังพรครับ ไม่เอาครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปทำงานไม่เอา ไม่เอา ไป
ไม่เอาครับ ไม่เอา ไม่เอาครับไปเลยเดินทางปลอดภัยนะครับ
ไปตั้งไกล
ไปที่ไหนครับเนี่ย
สระบุรี
สระบุรี
อ๋อ ใครเป็นไอ้พื้นที่โรงพยาบาลป่ะ
โอเคครับ
เลยเนี่ยไปใช้ดมถูกยาทากันยุงกันยุงได้
อะไรครับเนี่ย
มันเหลือง
น้ำมันเหลือง
ลองดูสิ
ช่องยูทูบเพราะว่ายุคใหม่ครับ ทำงานเกี่ยวกับ ดี ไอ วาย พวกนี้อยู่แล้ว
นะน่าจะไปหายใจตลอดแล้วก็ โควิดก็ไม่เอารักษาว่า
โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับ
ก็เสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยครับ ส่งลุงกับป้าเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ